นะมา
อย่าเข้ามานะ จะจับผมใช่ปะอยากเลื่อนยศใช่ปะโธ่ไอ้ตำรวจไม่มีดีสักคนหนึ่ง
อ้าว
ตำรวจเร็วๆชอบหลอกคนทุกทีเลย
อ้าวนี่เอาอย่างงี้เถอะนะเฮียนี่บอกเบอร์โทรมาแล้วมีญาติมีพ่อมีแม่มีย่ามียายที่ไหนเราจะเรียกเขามาพบเลยเอาเปล่าบอกมาเลยแล้วเข้าบอกมา
นี่จะเยาะเย้ยผมใช่ปะก็พ่อแม่ไม่มีจะมีญาติที่ไหนอีกอะ หลอกผม18 ปี เพื่อเป็นพ่อเลี้ยงผมพ่อแม่ผมจริงๆตายไปแล้ว ก็เอาแต่ตีผมอะด่าผม ผมไม่ใช่ลูกเขา
ตายน้ำลาย
ตายจะดีกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
แค่นี้ก็อยากตายอ่ะแบบนี้ผมไม่ตายไปตั้ง9 ครั้งแล้วเหรอ คุณรู้หรือเปล่า คุณถูกเขาหลอกมา10 กว่าปีแล้วผมล่ะถูกเขาหลอกมา30 กว่าปีชนะจะบอกให้ ก่อนเนี่ยบ้านเรายากจนมาก พวกเขาบังคับให้ฉันเอาปลาตะโกนะไปขาย หาเงินมาเลี้ยงน้องผมมีน้องชายน้องสาวด้วยนะ ผมเป็นคนโตก็ต้องทำสิจริงป่ะพอขายของกลับมาพวกเขาก็กินหมูกินไก่แต่ผมสิต้องกินกระดูกที่เขากินเหลือ นี่คุณรู้ไหม ผมโตขึ้นนะอดทนอดออมทำมาหากินเก็บเงินส่งน้องเรียนผมมาจบจากนอกกลับมาฮ่องกงนะแล้วพอเขารู้ว่าผมมันจะลงในไส้พ่อแม่เขาแล้วเขาก็ไม่ยอมรับผม เอาผมแล้วทำให้เขาขายหน้าคุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นไหม
เฮ้ย ทำไมถึงซวยอย่างงี้วะ เป็นตำรวจมันก็ยังดี แต่ผมเป็นโจรไม่ยิ่งซวยกว่าละ
ยังไม่หมด แล้วคุณรู้ไหม ตอนผมอายุเท่ากับคุณนะ ผมก็เข้าไปอยู่ในบ้านแม่ตาเพราะขโมย โชคดีที่เพื่อนตำรวจผู้นี้สงสารผมยอมรับผมถึงได้เป็นตำรวจมาได้เนี่ย
อุ้ย จริงเหรอ
ผมจะหลอกคุณทำไมเล่า ผมโกหกคุณแล้วผมได้เหรียญทองนะไม่มีเหรียญหรอก น้องชายสุดที่รัก คนเราเกิดมาอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะเราต้องต่อสู้ชีวิต กลับตัวกลับใจเป็นคนดีรู้ไหม
ครับ
งั้นส่งมีดมาให้ผม ยื่นมือน้อยๆมาด้วย
เอาเฮ้ยหลอกคนดีกว่าหลอก
遇上了却未留心，而他的心境跟你。